เปิดปมไฟไหม้บ้านชุณหะวัณพร้อมเผยความเสียหาย เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ร้อยตำรวจเอกจิรศักดิ์บุญยืนนานรองสว สอบสวน สน.พญาไทรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเลขที่ เก้าสิบสอง ซอยราชครูถนนพหลโยธินซอย ห้า แขวงสามเสนเขตพญาไทกรุงเทพต่อจึงไปตรวจสอบพร้อมพันตำรวจโทโชติพิสิทธิ์ณรงค์ศักดิ์รองผกปสน.พญาไทและเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันปราบปรามสน.พญาไทและเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงพญาไทกู้ภัยดุสิตห้าคันและอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึง ที่เกิดเหตุชื่อบ้านชุณหะวัณ ซึ่งเป็นบ้านของอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกชาติชายชุณหะวัณลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวหลายหลังแบ่งเช่าทำเป็นบริษัทร้านอาหารและที่อยู่อาศัยปลูกในรอบๆขอบชิดเนื้อที่ประมาณแปดไร่จุดเกิดเหตุอยู่ด้านในสุดบริเวณเรือนไม้ทรงไทยสูงสองชั้นลักษณะเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ซึ่งเป็นบ้านพักของนายไกรศักดิ์ชุณหะวัณบุตรชายของพลเอกชาติชายปัจจุบันเป็นบ้านพักของนางสาวทิศนาชุณหะวัณหรือแก้วตาสสกรุงเทพมหานคร เขตสองพรรคก้าวไกลกับนางสาวสิริจัญญาหรือขวัญตาชุณหะวัณน้องสาวพบแสงเพลิงและกลุ่มควันพวยพุ่งพุ่งจากบนชั้นสองของตัวบ้านก่อนเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วเพราะเนื่องจากเป็นไม้เก่าเจ้าหน้าที่ทำการตัดไฟและเร่งระดมฉีดน้ำใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีจนสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้นางสาวทิศนาอยู่ในอาการตื่นตระหนกโดยมีการรายงานสดสถานการณ์ไฟไหม้ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวด้วยตนเองกระทั่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าทำการช่วยเหลือจนสถานการณ์คลี่คลายจนเพลิงสงบลง นางสาวทิศนากล่าวว่าเบื้องต้นความเสียหายเฉพาะตัวบ้านเสียหายประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตซึ่งได้เกณฑ์คนและสัตว์เลี้ยงออกมานอกบ้านได้อย่างปลอดภัยคาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่ห้องนอนของน้องสาวเนื่องจากในห้องใช้สายไฟเก่าแก่มานาน ห้าสิบหกสิบ ปีเพราะก่อนเกิดเหตุน้องสาวไม่ได้อยู่ที่ห้อง ส่วนตนนั่งทำงานอยู่ที่เรือนอีกหลังมีคนงานได้กลิ่นควันลงมาจากชั้นสองสักพักมีเสียงระเบิดและไฟได้ลุกลามอย่างรวดเร็วโชคดีที่ข้างบ้านตนมีบ่อเลี้ยงปลาและเต่า จึงสามารถดับเพลิงได้อย่างรวดเร็วที่ตนช่วยเหลือออกมาได้คือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดส่วนทรัพย์สินมีค่าอาออกมาไม่ได้เลยต้องรอเพลิงสงบจึงเข้าไปตรวจสอบได้ ด้านนายพันลบไพฑูรย์บัวทองผู้อำนวยการเขตพญาไทกล่าวว่าเบื้องต้นทราบว่าเพลิงลุกไหม้จากห้องพักชั้นสองของเรือนไทยซึ่งขณะนั้นไม่มีคนอยู่ในห้องไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตซึ่งทางพนักงานสอบสวนสน.พญาไทจะได้แจ้งเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ต่อไป